สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมูนะคะ เมื่ออีหลากำลังสิยน
อยากจะวางใจอยู่เด้อใกล้ๆนะลูกใกล้ๆนะอุ๋งอิ๋ง เลย อุ๋งอิ๋งทางนี้ลูกอุ๋งอิ๋ง
พ่อเอก คุณว่าอีนั่น โอ้เองเอิญแม่เอิญ แม่ได้ยังอันบ่ นั่งอยู่หันละนั่งอยู่หันละ นั่งอยู่หันละ อ้าวแม่ แต่ยังอันบ่ เอามาใส่นี่ เอิญเนี่ยนี่ล่ะ มาถึงเนาะ เอาอาจารย์นักดนตรี โอ้ แม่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  หัว มาอีกแล้วเอามาใส่กันเหนียว
ข้างหน้าดูนะมันร่วงอยู่ข้างหน้าจะเก็บได้นะ
เห็นเอาดูแล้วโอ้ตกตก นั่งอยู่หันละ แม่ โอเค แม่ แม่ไปเลย เอาเสร็จเอาว่าสิถือไว้ โอ้โอ้โอ้ เดียว
ช่วยกินขนมหน่อยนะครับ
ช่วยกินขนมหน่อย เดี๋ยวไปเอา
ไปได้สองอันสามอันหนึ่ง
มาก็ได้นะเดี๋ยวบ้างพี่น้อง
อัน ได้ตั้งแต่พูดแต่มาอยู่นี่ได้สามอัน
โอ้คือกันคือกันหมานแต่ว่าหมานแต่หมานแต่
เจ้าคุณว่าสลาดแท้เจ้าถุงพลาสติกมาจะพ่อพูดมาที่หลังเด้อ
บ่ได้ บ่มี
โอ้ยแมนอยู่เนาะ แมนอยู่จ้าเนาะแม่เป็นทานจักอันได้เป็นยังเขาไม่ได้จักอันเลย
มันมีถุงอยู่แม่ไปหาถุงเลย
ขนมมาขนม
แม่ไปหาถุงมาเลย ไปหา มา มันสิไปถ่ายรูปวิล่ะ เอาไว้
จับได้แม่ แต่ว่าอย่าดึงหลาเด้อจ้าหัวซักลงหันลาบ่ได้ไปล่ำเด้ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงสะก่อนเด้อจ้าอย่าพาไปเด้อจ้าเด้อ สวัสดีแม่ฮักบุรีรัมย์ด้วยเด้อจ้า สำหรับพ่อแม่ FC ที่สิเดินทางกลับนะคะแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเด้อปีหน้าอย่าลืมมาร่วมกฐินน้ำลาใหม่เด้อจ้า30 ตุลาเด้อจ้าแม่
รักเอาซะเนาะนี่ อ้าไว้อยู่นี่
ค่ะ